สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเก็บฝักกระถินกันนะครับ นี่อุปกรณ์ในการเก็บนะครับ เพราะว่าอยากกินส้มตำมากครับ เดี๋ยวจะไปหาเก็บเอาตามริมรั้วริมสวนนะครับ ใกล้ๆบ้านนะ ไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บฝักกระถินกันว่าจะได้เยอะไหมครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับก็มีอยู่หย่อมหนึ่ง เดี๋ยวเอาไว้มือถือกล้องไปด้วย แล้วก็ ใช้ กรรไกรตัดนี่ หนึ่ง นี่นะครับกำลังกินเลย อ่ะเดี๋ยวเรากองไว้ก่อนนะครับ นี่สูงอ่ะ มือ มือก็ถือกล้องไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัดไปด้วย นี่ไหวลำบาก ใช้กรรไกร ใช้กรรไกรเกี่ยวนะครับ นี่ นี่ <coughs> ได้แล้ว นี่นะครับ ช่อนี้ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย เอายากเอาเย็นมาก <laughs> นี่ครับได้ละ <coughs> อืม โหยนี่ก็โอเคนะกำลังน่ากิน พอกินนะเนี่ย ได้เยอะเลยครับ น่าจะประมาณสองมื้อ เห็นเม็ดไหม ชึบ โอ้ย ใช้มือถือกล้องไปด้วย ตัดไปด้วย เอาให้หมดเลยครับ เก็บฟัก กินกับส้มตำ โอเค ได้ อืม นี่นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งกระสอบ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ พอกินนะครับ นี่ ตามเลาะเอาแถวหาเอาตามแถวสวนนี่แหละ ของกินเยอะ เยอะ เยอะครับ เยอะหลายอย่าง ผักบุ้ง ผักบุ้ง ตำลงตำลึงอะไรเงี้ย เดี๋ยววันหลังค่อยพาไปเก็บ เดี๋ยววันนี้เอาแค่กระถินก่อน ถึงบ้านแวว นี่รั้วยังไม่เสร็จ เพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จเมื่อคืนนะครับ ทางเดินไปสู่สวงสวรรค์ บ้านของเรา วิมาน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเก็บมะละกอกันนะครับ นี่นี่นี่กระบองเพชรนะครับ อันนี้ ยังทำไม่เสร็จ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้เดินสะดุด เดี๋ยวก่อนตำส้มตำนะครับ จะมีสมาชิกใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะครับ นี่ ตัวนี้ชื่อน้องเขียว เป็น เป็นเขียดตับปาด <laughs> เป็นปาดบักปาด มันอยู่ตรงนี้มาประมาณเดือนสองเดือนได้แล้วแหละ เขาไม่ยอมไปไหนนะครับ ก็คือยังหากินอยู่แถวบริเวณหลังครัวเนี่ยครับ ก็คืออยู่บริเวณเนี้ย อยู่บริเวณที่ล้างจานแถวๆเนี้ย เขามาลองกินแมลงนะครับ แล้วก็เจอทุกวัน ไม่ยอมไปไหนเลยจริงๆ คือตอนแรกคิดว่าเขามาแค่มาหากินเฉยๆ แต่ว่าเราเจอเขาอยู่ที่เดิมๆทุกวันนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงเขาไว้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เวลาทำคลิปนะ ก็จะเจอน้องเขียวตลอดเป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับ เผื่อเขาให้โชคให้ลาภนะครับ วันนี้จะออกอะไรเดี๋ยวลองถามเขียวดูนะครับ <laughs> เอาปล่อยไว้อย่างนี้แหละ น่ารักดี เอาขยะมาทิ้งนะครับ เขียวก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่หนีไปไหน <laughs> เขียวเอ้ย จะชิวกันไปแล้ว ดูดิ ก็อย่าไปกวนเขานะครับ เขาอยู่ของเขาไป ใส่พริกแห้ง ใส่น้ำตาล กระเทียม แล้วก็โขลก เอาให้สะเทือน เอาให้บ้านพัง เอาให้ครกแตก มะเขือเทศ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย ไม่ชอบไม่ต้องใส่ บักนาว มะนาว ไม่ต้องบีบนะครับ เดี๋ยวใช้สากขยี้เอา อันนี้ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้า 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 แค่นี้ น้ำปลาไม่ต้องใส่นะครับ ปลาร้าเค็มอยู่แล้ว เติมน้ำไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะแห้งไป ใส่เส้นมะละกอ แล้วก็ พวกพวกพวก <coughs> แซ่บ confirm <coughs> มาครับทุกคนกินข้าวกัน วันนี้ก็มี ซี่โครงหมู ผัดเอ่อมะกอกดำมะกอกเขียว ชอบมากเมนูนี้ก็ทำเป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มีส้มตำปลาร้าก็มีผัก <coughs> ผักก็จะมีพริกหยวกสีเหลืองแรดิชถั่วฝักยาว แล้วก็กระถินที่ไปเก็บเมื่อตอนเย็นนะครับ แล้วก็ถั่วพลูนี่ แล้วก็ watercress นะครับ ชอบกินมาก มากินข้าวกัน ส้มตำนะครับ อร่อย อืม ปลาร้าดีมาก กระถิน กะแล้วก็ อืมแล้วก็ ใช้ฟันรูด <laughs> อืม อร่อย อร่อย <coughs> ชอบกิน ต้มตำปลาร้าครับ ก็ทำกินทุกวัน อยู่แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ซี่โครงหมู อืม อืม หอมมะกอกมาก เดี๋ยวขออนุญาต กินข้าวก่อน กินแค่นี้พอหอมปากหอมคอ <laughs> งั้นถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย